ค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสวนพร้อมที่ดินหนึ่งไร่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะทุกท่านราคาไม่แพงมากนะคะ มีต้นไม้หลายล้อมเลยค่ะทุกท่านร่มรื่นบรรยากาศดีค่ะ ในแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท เป็นบ้านสวนค่ะทุกท่านอยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ เป็นถนนลาดยางค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ รูปแปลงสวยงามค่ะทุกท่านเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีโฉนดพร้อมโอนเลยค่ะ เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านสวนที่พักตากอากาศหรือที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะทุกท่าน ภายในบ้านนะคะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว รอบๆพื้นที่นะคะ สามารถปลูกต้นไม้ต่างๆได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ เป็นไม้ผลนะคะทุกท่าน อย่างเช่น มะพร้าวนะคะ ฝรั่งค่ะ มะม่วงนะคะ มีหลายๆอย่างด้วยกันนะคะทุกท่านล้อมรอบพื้นที่นะคะ ดินดีค่ะร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายนะคะ อยู่ใกล้ร้านค้าร้านอาหารเดินทางสะดวกค่ะทุกท่าน พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ท่านใดสนใจสามารถนัดชมแปลงได้นะคะ ติดต่อสายตรงหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ